ไป น่าจะนะ เคลียร์แล้วก็ รีบวิ่งไปอย่าให้เขารู้ อย่าให้เขา อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แอบก่อนแอบก่อน ไม่เห็นกูใช่ไหม เออไม่เป็นไรพวกไม่เป็นไร เอ้า แล้วกูไปตีมันตอนไหน ทุกคนก็เห็น ผมสาบานได้นะว่าผมยังไม่ได้กดอะไรจอยเลย ยกเว้นเดินนะครับอย่าบอกนะว่าแค่เดินใกล้มันก็ผลักแล้ว ว่า
Signal when you're ready to strike.
อะไรวะ วิ่งนะครับ ไม่รู้ละวิ่ง อย่าให้พวกนี้รู้ก็เป็นพอนะฮะก็ สวัสดีพวก เอาหันหน้าไม่ออกเหรอ ไม่ออกก็ได้ไม่ออกก็ได้
Who have we got there?
What are you talking about?
Prisoners.
Stop slouching, soldier.
Who are they?
Prisoners? I said stop slouching.
นี่ก็มีคนนะ แล้วเราจะผิวปากทำไมเนี่ย ไปยังไปแล้วไปแล้วสวัสดีพี่
You're mine!
แม่ง อะไรเน็กหนาวะ อ๋อมันให้รอบค่าได้
He's taking it!
ทำไมมันนิ่งจังวะฮะ อย่างนิ่งอะ ทำนี้เราก็ช่วยได้แล้วดิใช่ไหม เอ้ยมาช่วยผมแล้วนี่ยัง โอเคนะครับ ขอแอบตรงนั้นก่อนนะครับ เราแอบบ้างแอบบ้าง ไปตรงนู้นก่อนดีกว่าเนาะ มีตรงนี้อยู่ มีอยู่ตัวเดียว ปีนมาทำไมวะ นั่งด้วยคนเดียว
Look at that grin.
ตามกูทำไมเดี๋ยว
Wonder who pissed it is. I'll make short work of you.
ยกศพยกศพมันยกศพมัน ทิ้งลงน้ำ อึ๊บ เอาเฮ้ยเพิ่งเห็นกูไอ้สัสตกน้ำด้วยแล้วกัน ไอ้คนบนเรือมันเห็นเรานะ ไม่น่าเลยไม่น่ายกศพเลยแม่ง
Signal when you're ready to strike.
Find Kill General เมื่อไหร่จะผ่านภารกิจนี้เดี๋ยว ไป ตรงนู้นก่อน รู้สึกว่านี้ก็น่าจะยาก ร้อยไปหนึ่งร้อยไปหนึ่ง แม่งแค่เอามือต่อยกุญแจก็หลุดแล้ว โหดมาก โอเคนะฮะแล้วก็หลบ
What's so disturbing to? Ensure order is maintained.
ไปตรงนู้นก่อนที่เราคุ้นเคย
Merchandise?
If you don't know, you don't need to. Just do as you've been told and stay out of our way.
เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็น
Of course. Who have we got there?
ช่วยได้หนึ่ง
What are you talking about?
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Prisoners. Who are they?
Prisoners?
Stop slouching, soldier.
There are no prisoners.
I said stop slouching.
They do not exist.
ตรงนี้นะฮะ
A good friend of
เรือมาด้วย
And
ร้อย ผมว่านะครับเปลี่ยนอาวุธได้ไหม เอ้ยมีคนเดินมาเหรอ
Kill. Decent too.
ตายคนตายคน ช่วยก่อน อึ๊บอึ๊บ ป๊อก ร้อย ป๊อกเดียวช่วยหมดทุกคนเลยนะครับแหมสุดยอดสุดยอด เนียนเนียนเนียน ตรงนั้นมันอยู่3คนเว้ย เพราะงั้นเราจะไปทางอื่น แล้วมันไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีคน โอเค แอบทำไมวะ รอให้ เขาคนนั้นนะครับเดินออกมาตรง หลังตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยจะจัดการเขาเลยทีเดียว เนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วแหละ เพราะงั้นนะครับรอมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็สวบ เป็นบั๊กเหรอวะ เอาอะไรอ่ะ มันจับได้แค่คนเดียวเองอ่ะ
Signal when you're ready to strike.
What's with the fancy outfit?
แคบก็ไม่เห็นแล้วนะครับเนี่ย โอเคมันเดินมาแล้วนะครับแล้วก็ทำอย่างเนียนๆหน่อยก็คือ สวัสดีพี่ วันนี้อากาศก็กำลังสบายนะครับ รอยครับอากาศสบายมาก มันเห็น เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน มีคนมาเห็น โอ้3คนเลยเหรอ <laughs> อะไรวะ ไม่เข้าใจว่าทำไมเห็นคนตายแล้วมันไม่ตกใจกันอ๋อมันจะคุยหาคนนี้ตรงนี้นะว่ามีใครอยู่หรือเปล่าเสร็จแล้วก็ไม่มี เราก็จะไปครับ สบายเราแล้วล่ะ เรียบร้อยนะ ตอนนี้สำเร็จไปหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้น มันมีนะฮะ หลบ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 ดิหลบดิ เดี๋ยวที่สุดท้ายนะครับที่สุดท้ายนี่แม่งมีปัญหาตลอด โจ่งแจ้งเลยเนี่ย โจ่งแจ้งเลยนะเนี่ยโจ่งแจ้งเลยเนี่ย ดูครับ ปึ๊บปึ๊บปีนเลย โอเค ที่สุดท้ายนะครับ